สวัสดีครับ พบกับอ้ายนึกพาแซ่บคือเก่านะครับ มื้อนี้คือ ถือว่าฤกษ์งามยามดีนะครับเนาะ ว่าสิมาใส่เบ็ดเหยื่อปูเนาะครับเนาะ เหยื่อปูหนองนี่แหละครับ เป็นหนองบ้านโคกกุงเนาะครับเนาะ กะสิลองเบิ่งนะครับ พอดีว่าสิมาใส่ตะโดนเลยลืมเกิบบูทเนาะครับ มื้อนี้ว่าสิมาใส่ตะเว็นแล้วนะครับ กะค่ำแล้ว เตรียมของขึ้นร้านแล้วเรียบร้อย มาใส่เบ็ดกันครับ นี่เหยื่อปูครับ นี่เห็นปะนะครับ เอา บ่หลายมันสิค่ำ ติดตามด้วยครับว่าสิได้บ่ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับผม ตัวใหญ่เนาะ ออก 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 เป็นว่าแป๊บเดียวนะครับ ใส่งามๆนะครับ เหยื่อปูหย่อนลงไปแป๊บเดียวเองนะครับ หมาน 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 เอา ปลดก่อน ปลดก่อน ให้บอกลูก เมื่อกี้ใส่ได้ประมาณห้าหกหลังเนาะครับ ใส่บ่ทันแล้วจ้อย ห้าหกหลังหนึ่ง ได้ไปแล้วไซส์หนึ่ง ไซส์งามๆ เนาะครับ ใส่แกงเลยล่ะนะครับ ใส่เบ็ดประมาณ 30 หลัง เดี๋ยวขออนุญาตใส่นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิมายามกันเนาะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่ แล้วก็มื้ออื่นเช้านำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามมื้อแลงเด้อ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม มื้อคืนนี่ก็มายามแต่ว่ามันถือกล้องยากเนาะครับ ลำบาก ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าก็บ่ติดดอกครับ ก็มานี่ครับ ตอนเช้าครับ หลังจากที่เฮาใส่ไปเมื่อวานนี่ก็มาเลยมาเบิ่งตอนเช้า แนมเบิ่งคันเบ็ดแล้วกงโดงกิงเดงอยู่นะครับ ยังบ่ทันนี่เลย เหยื่อปูนี่เขาว่ามันสิกินช่วงเช้าๆ เด้ครับ เอาจั่งใดเฮาก็ไปลุ้นก่อน แล้วก็ผมสิเสียบเหยื่อไว้นำเนาะครับเนาะ หามันกินยามเว็นนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม โอ้ เบ็ดกงลงเดงแล้วก็ให้มีคนมายางนำเนาะครับนี่ ให้มีคนมายางเบิ่งพร้อม ทรงนี้สิบ่คือปานใดดอก โอ้ นกตาย โอ้ หล่อนเสยเนาะครับเนาะ เหยื่อปู หล่อนเนาะครับนี่ หลังนี่นะครับ เงียบกริบเลยครับ นี่ก็เงียบนะครับ หลังนี้ก็เงียบกริบนะครับ โอ้ หลัง โอ้ย ปลาออกไปมันบ่ทันสวยเนาะครับ เงียบกริบทุกหลังนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เฮาจะฝั่งพุ้นบ่ทันได้ ทางพุ้นเนาะครับ บ่ทันได้ยาม เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นเนาะครับ ไป ครับ เงียบกริบอยู่เนาะครับตอนนี้ แต่ว่าเขาว่าเหยื่อปูเนี่ยมันต้องกินยามเช้า ยามเว็นเนาะครับเนาะ ผมก็สิมาเสียบเหยื่อไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าฮอยมันมีคนย่างเนาะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ ต่างคนต่างหากินเนาะครับเนาะ คันเบ็ดเฮากงโดงกิงเดงอยู่ คันหลังใดถืกก็คือ หนวบนาบหนวบนาบเนาะครับเนาะ เอา เบิ่งไปเรื่อยๆครับ หาหมานครับเช้านี้ โอ้ ปลาบ่ขึ้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาไล่เสียบเหยื่อเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อันนี้ก็ปูน่าจะไต่ไปมั้งนี่ แม่นเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเสียบใหม่ โอ้ หลังนี้เป็นไงหลังนี้ หลังนี้ก็อยู่ดีเนาะครับเนาะ โอ้ บ่ได้ลุ้นเลยตอนนี้เลย เงียบกริบเลยพี่น้อง เงียบกริบ เงียบกริบ แต่ว่ายามเว็นนี่ปลาบ่อนดีดีนะครับ ปลาบ่อนดีแฮง จั่งซี้ครับ ปูยังไต่อยู่เนาะครับ แต่ว่าอันนี้ใส่เหยื่อปลา ปลาน่าจะตายแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปูเนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ได้คอใหญ่ มื้อวานนี่ใส่ห้าหลัง มื้อวานใส่ห้าหลัง แต่ว่าห้าหลังเนี่ย โอ้ ติด อันนี้ก็เงียบกริบ เงียบดีนะครับ เงียบหาย ดื้อเนาะครับ บักนี่ น้องมาเนี่ย โอ้ หยอกน้องเลอะเทอะเบิด หลังนี้มื้อคืนขาดเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าขาดได้จั่งใด นี่หลังนี้มันโด่งอยู่นี่ ขาดนะครับ โอ้ ปลาบ่อน ปลาบ่อน กินเบ็ดแน่นะบ่ เงียบกริบเนาะครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งเรื่อยๆ นะครับเนาะ โอ้ คือเลยว่ะ คือ เดี๋ยวเสียบเหยื่อไว้นะครับนะ เอา เดี๋ยวสิเสียบเหยื่อไว้ เอาครับผม ก็ถือว่า <laughs> ผลประกอบการนี่ ยามคืนนี่ ปลาบ่กินเหยื่อปูเลยเนาะครับ ผมก็นึกว่าอากาศเย็นๆ นี่มันสิกินเหยื่อปูนี่ บ่แม่นเนาะ ยามคืน บัดทีนี้ผมก็สิใส่ยามเว็นไว้นะครับ เสียบเหยื่อแล้วก็ย้ายเบ็ดลงให้มันเลิกกว่าเก่า ใส่ยามเว็นไว้นะครับ สิได้บ่ได้ก็บ่ฮู้ สิลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานนะครับ หมานตั้งแต่มื้อวานยามแลงใส่ไว้แล้วก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวประมาณแกงนี่ละนะครับ เอ้า จังใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับอ้ายนึกพาแซ่บนำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดคลิปม่วนๆ คลิปหาอยากหากิน คลิปกินของกินนะครับ อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องนำก็แล้วกันนะครับเนาะ เอา ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ